หนึ่งแปดคูณหนึ่งได้เท่าไหร่
แปด
ข้อสองเก้าคูณศูนย์
เก้าศูนย์
ข้อสามสี่คูณอะไรได้สี่
หนึ่ง
ข้อสี่ห้าคูณอะไรได้ศูนย์
อืมห้าคูณอะไร ฮะศูนย์
ถูกต้องสองคูณอะไรได้สอง
หนึ่ง
อะไรคูณหนึ่งคูณอะไรได้แปด
ศูนย์
หนึ่งคูณอะไรได้แปด
แปด
ถูกต้องหกคูณอะไรได้หก
หนึ่ง
อะไรคูณห้าแล้วได้ศูนย์
ศูนย์
สามคูณอะไรได้ สามคูณศูนย์ได้
ศูนย์
อะไรคูณศูนย์แล้วได้ศูนย์
ศูนย์
หนึ่งคูณอะไรแล้วได้หนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ สุดยอดอนุมัติให้นอนได้ ผม
เด็กชายธนชาติท่าพิมา
อายุ
สิบหก
เรียนอยู่
หกขวบ อายุ
ห้องอะไรครับผมเรียนห้องอะไร
ห้องปหนึ่งทับเจ็ด
ห้อง
กิ๊บ
ห้องจี๊บห้องจี๊บบ๊ายบาย good night good night
คือไนท์